กราบสบายดีสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกันอีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยกำลังจิ เอ้ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยโดย กำลังจิตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง ตำมะฮุ่งช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย อาหารบ่ายอาหารกินตอนดอกบ่ายเนาะ ตำมะฮุ่งแล้วก็แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกฮะ นี่มะเขือเทศพี่น้องเอ้ย มาเลยประหยัดพี่น้องเอ้ยใส่มะนาวเนาะ มะนาวก็เหี่ยวแล้วล่ะ ตำตีนพี่น้องเอ้ยตำตีน <laughs> เย็นเย็นใจเย็นตำตีนตำตีนไก่ไปซ่าน ตำตีนไก่ใส่มะละกอพี่น้องเอ้ย อืม ต่อไปแล้วก็จะใส่น้ำปลานะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเค็มพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วก็จะใส่ปลาร้าจ้า เอาสากก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะหวดสาก <laughs> ปลาร้ากะ นี่พี่น้องไง ใส่หน่อยเซฟหน่อยใส่ลายเซฟลายปลาร้ากะเลย มา แล้วก็ทำ ทำโครนโครนโครน หยวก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 พี่น้อง หยวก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  ตำหงอีกแล้วพี่น้องตำหงอีกแล้ว เบิ่งซีเบิ่งเลยพี่น้อง อือหือ มาละใจแท้เนาะบาทเดียวกันเลย นี่ มันหงเฮิมพี่น้องไอ้มันหงเฮิม นี่พี่น้อง นี่ มา นันดาขอตัวหยอกก่อนพี่น้อง ชิมพี่น้อง ต้องใส่มือซิมเนาะ บวงตักบ่แซ่บพี่น้องต้องใส่มือ ตีนไก่ ใส่กันเลยพี่น้อง ปาดพี่น้องเลย ตีนไก่ก็เต็มโคกแล้ว คนให้มันเข้ากันพี่น้อง ต่อไปสิไปเอาขนมเสร็จมาใส่พี่น้องเลย นี่พี่น้อง อืมพี่น้องเลย คนเดคนเด เฮาสิบ่ต่ำเนาะเฮาสิโคลนเอาพี่น้องเลย โคลนให้เพิ่นเข้ากันเนาะ อืมพี่น้องเลย มา เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปเราสิมาเทลงถาดกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องถาดเฮาเนาะ เราก็สิเอามาลงเลย อืมพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บคักบอแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้จะเป็นผักเนาะผักสลัดกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่กระโตกกันเนาะ อืม นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อย อันนี้จะเป็นตำมะฮุ่งเนาะ ตำมะฮุ่งใส่ตีนไก่พี่น้องเอ้ย ตีนไก่แซ่บๆต่อมาก็จะเป็นแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา กะซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ยเอาอย่างดูเราก็เรียนเนาะ ดูสุดก็มีแต่แกงหน่อไม้กับตำมะฮุ่งกันแหละพี่น้อง <laughs> เสียที่แต่บ่มีปิ้งไก่เนาะพี่น้อง ว่าเป็นหยังก็มีตีนไก่อยู่หันเด้บซาน <laughs> เด้อเนาะพี่น้อง สดาก็บ่หยอกบ่นัวหัวมวนเด้อพี่น้องเอ้ยจะถือชาเด้อเนาะ โดยอ่ะพี่น้องเอ้ย อย่าว่าหลายยายห้างเนาะเดี๋ยวทางสดาชี เอาไปกินอยู่พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนยายเนาะมันหลายคนกินพี่น้องซุ่มกันตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยไปไปไป พี่น้องเอ้ยทางเพิ่นกระถากินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวสดาอ่อน ยกไอ้กระโตกไปก่อนเนาะโดย เอ้ยบาฮอนมาถึงแล้วทุกคนสบายดี
เข้ม สบายดีลูก สบายดีลูกลูกสบายดีงาม
สบายดีป้าลุงกันเร็ว
สบายดีค่ะ
สบายดีโอ้ยคุบ
ข้ากินไก่ว่าบ่เป็น
ขาตีนไก่สิว่าบอก
ไปได้แซ่บอยู่บ่ตีนไก่นะ
ที่พอได้บ่กิน
เบ้านะไหม
ว่าบอกกิน
แซ่บค่ะ
เออแซ่บเฮ็ดไปได้แซ่บนะเฮ็ดไปได้
อ่ะ
เยี่ยมลูก
อ้าเต้อแซ่บเลยเฮ็ดไปสั้นบ่นะ
ขาไปลูกก่อนขาลูกก่อน
ถ้าลุงใช้ประตูจะให้เรากินได้เปรกประหลาดมัน
บ่แล้วว่า ลูก
กินข้าวซุ่มกันพี่น้องเลยขยับขยายไปอีกไง
เฮงย่าน
กูอูกับบ่กู้ไอ้อูบ่น้องต้นข้าวหอมก็ได้
อืม
พูดอะไร
เอ้ย
นั่นมาแล้ว
มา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 ลงมือ
มาไงนี่
มากินข้าวน้ำเนี่ยนะ
อืม
มากินข้าวซอยบ่นะ
มันเบิดอีกการข้าวน้ำ
มากินข้าวน้ำกันสิดอก
มา
บอกได้ไหมลูก
ซุ่มกันแซ่บ
ข้าวน้ำกัน
บอกไหมบอกลุงไหม
โอ้
บอกลุงไหมลูกอ่ะ
บอกกูเป็นนะอันนี้นะได้
นี่คือกันกูเบิ่งคักเลย
แกงนั่นเหรอ
อืม
ตีนไก่
ๆบ่วงบ่วงคู่กันอยู่บ่บ่วงนะ
กินบ่ตีนกู แน่ตีน
กินกูใหญ่กูใหญ่
กินว่าตีนกูหึแล้วอ่ะ
มาเลยพี่น้อง
ไปบอกให้กินตีนประตูยังว่าตีนเน่าแล้ววะ
แซ่บๆเด้อ ถ้าบอกว่าให้ติดของความหลังเด้อคุณยายบ่ะ
เอ้าหมดเอาแล้ว
อย่าดอกบ่เบิดดอกเขาแต่
เอา
เฮ้ยกินข้าวแล้ว
ยายกันเลย
มันจะหาหนึ่งไหม
อืมเบิดงานหนึ่งไหม
แล้วหุงข้าวเจ้ากินอีแม่ แล้วมีข้าวเจ้า
กินข้าวเด้อข้าวหอม
มันเขาอะไร
ข้าวหอมเอ้ยกินข้าวเด้อ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย ดูเลย
มันอยากเลย
กินข้าวเด้อ
อ้าปากใส่พี่น้องเลย
อืม
กินข้าวแล้วนะ หอมต้นต้นหอม
ใช้หมูเนี่ย
พูลงไปอ่ะ
เป็นร้านหมูก็เนี่ย
เพราะยาถูเนี่ย
แม่น่าจะ
มันพาเมื่อ
มันพาไป
เป็นเมื่อบ่
พาไป
มันพาไปแล้ว
นี่เมื่อแล้ว
มาบ่ได้
มันไม่พาไปที่นะ
แกงละไม้พี่น้อง แกงละไม้ อืม
แซ่บติ
แซ่บป่ะ
ใช่ไหมเอ้า
อืม
ยังนี่กับบัน
เพชรจัก เพชรบวัน
เออ น่าเตยอยู่ดอกตามหุงกูเบิ่งนี่
ว่ายันบอกคือแบ่งครึ่งได้ ดึงครึ่งมัน
อะไรไหม
น้ำตาตาแดงมองเนี่ย ก็อยู่นะ
บักแบ่งครึ่งนะป้ามันกินฉบมะม่วงมะขามนะ
อืม
เพชรน่ะแต่ดุงมันเพชรอ้าปากปึงมันน่ะบ่เพชร
อืม เฮ็ดบ่
ข้างนะเตียงค่อยอยู่ที่ไหน
แม่ไป
นั่งเนี้ย
แม่ในเล่นมีบ่น้ำตัว ตกมีบ่
มันค่อย
น่าเป็นหน่อยเพชรพี่น้องเลย
มันค่อยทางนี้
เพชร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  อ่าน้องบ่ได้กินมันอย่างที่เพชร
มีแต่จามที่ดี
บ่เพชรดอกแซ่บๆเอาแซ่บเป็นไปได้แซ่บ
อืม
หมูกินฮะ
อืม
อ่า
อ่า ผมเยี่ยมไหมคะ เยี่ยม
นั่งกินโน่นะ
ปวดเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมปวดปวด
เอานั่งลง นั่งเยี่ยม
เป็นไอพรเนาะ
มันปวดเยี่ยมอยู่
อืม
ไอพรบุกไอพร
ไม่พ้น
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเงี้ยเหรอ
เงี้ยเงี้ยเก็บตัวนะ ลุกไป
ที่เขาไอพ่ออยู่สองก็บอกที่รู้ไหน
ภรรยาโทรตาม
คือสิแม่
เขาเออ
ชี้เข้า
มาแต่ซีเขาสิเถอะ บอกว่า
สองคน อืม
บาง
ตัวทั้งเบอร์ ตัวทั้งเบอร์
เบือเสียงนั่นมันก็มักลงกว่า
เอาอ่ะ
ตรงตรงตรง
อืม
มันก็ลงค่อย
คือมีเน่าวะ
เน่ายัง
กินไก่วะ
กินไก่ยังไม่ขึ้นหรอก
อืม
ติ่งมันอันนี้
อ๋อคือไม่จะกินนั่นนี่คือ
อืม มันถึงแหละ
เดือนหนึ่งเลยสองเดือนเลย แม่นดีได้
จะถึงว่า
มื้อนี้แล้ว
นะ
มันมีกินแล้วมันถึงแล้ว ตู้เย็นกินก่อนแล้วเนี่ย
นะ
อืม
ผมว่าน้ำเอา
เทียบเหรอ
เอา
เทียบบ่เพชรดอกเหรอ
ยามัน
บ่อยู่ตาจนแดงเลย
กินรถ
มึงว่าบ่เพียบอยู่ ง่ายกูบอกให้กินตีนกูบ่กินได้
กินปะตีนลุง ตีนลุงกินปะ
กินบ่ มันจึงได้เห็นถึง เนี่ยตีนกูกินบ่
เบิ่งแล้วกะ
บ่กินจ้ะ
กินบ่
ว่าอย่างคนสิว่านะเครียด
กินใจบ่เผ็ดกินใจอ่ะ
เอาอีกบ่
ยำดอก
เอาอีกบ่ตีนน่ะ เอาอีกบ่
เพชร
ยาเลย
นั่นเห็นว่าก็อยู่ตาแดงเลยกินนี่
บ่จำบ่จำพ่อน้องครับทำน้องไปครึ่งครับ
อืม
บ่จำพ่อน้องทำเดครับเก่งครับ
ก็กินแม่เพิ่นให้อยู่
มันทนเนาะบ่าเนาะ
อืม
มันตุนเพิ่น
ตะแกงนั่นว่ามันจำใช่จำใช่
ตัวไก่จับตัวไก่แม่ให้มันจับ
ว่าหยังอยู่ห้องน้ำพูตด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 ครัวบินนะเพิ่น
อืม
อืมเหงาอ่ะกุ้มออกมา
กูจะเป็นจะมากกับจูเนี่ย มา ยายจับจับ
จะกินจังแล้ว มันดิ้นน้ำ
กระตุกวิดวิด
บุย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 นะ อุ้ย
มันเห็นมาเนาะ ง่ายวะ
เอาอ่ะแค่มันนอกอ่ะ เดี๋ยวเอานอกแน่เพิ่น กุ้มออกมา
เหือกระโตเวียนครึ่งกับจุดคิวไว้
นะมันอยู่ใกล้วะ
อืม
แม่มันถูกเอาอยู่เนาะ
เอ้ยบนหนึ่งชิปมันต้องพอได้ไหมเอ้ย จะเกินนะเบาอยู่
จับแบบมือ
หมา อืมหมาดิ อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังกินข้าวอยู่เนาะ
อืม
ขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วบ่เจ้าน่ะ อิ่มเลย
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
เบ้าแล้วว่าไปพยักเงินพยักหน้า
อิ่มไหมแม่บอกไหม
เบ้าแล้วไหม
บอกลูกอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
ขอบใจเด้อ
อืม
อย่าเบ้ามึงน่ะ
<laughs>
ผมจริง
โอ้ยังมึงน่ะ
เออมือ
โอเคทุกคนก็ขอตัวกินข้าวกันเด้อ
สบายดีก่อนสบายดีงามก่อน
สบายดีจ้า ขอตัวกันเด้อเนาะขอตัวกินข้าวกันเด้อเนาะ
ขอตัวกินข้าวกันเด้อค่ะ
โอ้ย
เลย เอาไงขอตัวกินข้าวกันนะพี่น้องเนาะจะขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้พี่น้องเลย
โดยค่ะ
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อเนาะ
อืมอยู่ดีมีแฮง
โดย
ใหญ่ฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้เราจะขอกล่าวคำว่าสบายดี
เท่าว่าละ
อืม
อืมกินจบแล้ว